Well, I guess we're walking.
I hate walking.
Like five minutes ago, you hated flying.
And it turns out I was right about that.
สวัสดีครับ หลังจากความเดิมในตอนที่แล้ว หลัง จากที่ผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนได้ออกมาจากโรงพยาบาล
Come on, let's do it.
จากตอนที่แล้ว พวกเขาได้เดินทางออกมาจากเมืองเมอร์ซี่
Pilot's license
เพื่อที่จะไปเมืองต่างๆที่ยังปลอดภัยอยู่
revoked.
แต่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อยู่ดีๆเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาที่นั่งมานั้นได้เกิดตกลงกระแทกกับพื้น แต่โชคดีที่พวกเขาทั้งสี่คนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แถมยังรอดชีวิตกลับมาได้ แต่จุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกลงมานั้นไม่ได้ห่างจากตัวเมืองที่พวกเขานั้นจากมามากนัก นับว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่ พวกเขาทั้งสี่คนได้ตกลงมายังที่เมืองไหนสักแห่งระหว่างทาง ส่วนสาเหตุที่เครื่องบินตกนั้นเป็นเพราะว่าหลังจากที่ทั้งสี่คนนั้นได้ขึ้นเครื่องบินและออกเดินทางไปได้ระยะเวลาหนึ่ง จู่ๆคนขับเครื่องบินก็มีสภาพที่เปลี่ยนไป สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นผู้ติดเชื้อ และพยายามโจมตีเหล่าผู้รอดชีวิต ในขณะที่สถานการณ์นั้นกำลังชุลมุนทำให้ไม่มีทางเลือก ทำให้โซอี้ได้ทำการลั่นไกยิงเข้าไปที่หัวของนักบินคนนั้น ทำให้เขานั้นตายคาที่ และไม่มีคนขับเครื่องบิน ทำให้เครื่องบินนั้นตกลงมาที่พื้นอย่างจัง โชคดีที่ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือตาย ถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีทางเลือก แต่ถ้าไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็อาจจะไม่มีใครรอดชีวิตกลับมา ในเมื่อเราตัดสินใจไปแล้ว ก็ต้องเดินหน้าต่อไปส่วนสาเหตุที่ทำให้คนขับเครื่องบินนั้นติดเชื้อ ก็ยังคงเป็นปริศนา หรืออาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาบอกเหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้า ว่าอาจจะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของเขา และระหว่างที่เหล่าผู้รอดชีวิตกำลังต่อสู้อยู่ที่ดาดฟ้าของโรงพยาบาล คนขับเครื่องบินได้วิทยุมา เขาบอกว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เขานั้นจะไปถึงช้านิดหน่อย การติดเชื้อของคนขับเครื่องบินทำให้เหล่าผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนนั้นครุ่นคิด แต่ว่าในเมื่อเขากลายเป็นผู้ติดเชื้อและทำให้ทั้งสี่คนนั้นไม่มีทางเลือก และเขานั้นจากไปแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ต้องเดินหน้าต่อไป สิ่งที่ทั้งสี่คนต้องการก็คือที่ที่ปลอดภัยและปลอดผู้ติดเชื้อ ผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนได้ออกเดินทางต่อไป ในระหว่างทางนั้นที่ที่พวกเขาผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีโรงงานหรือว่าโกดังอยู่เต็มไปหมดและบรรดาเหล่าผู้ติดเชื้อที่ได้เจอส่วนมาก ส่วนมากก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ เป็นผู้ที่ทำงานอยู่แถวนี้ หรือว่าบางส่วนก็มีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเป็นเบาะแสได้อย่างหนึ่งว่าที่แห่งนี้ก็โดนเหล่าผู้ติดเชื้อเข้ามาถล่มเหมือนกัน
And I beat him to death. I hate steam. Pipes.
Man, I love steam.
Yeah, steam's all right, I guess.
ทั้งสี่คนได้เจอเบาะแสอยู่ที่กำแพง ซึ่งเขียนเอาไว้ว่ามีเหล่าทหารได้ทิ้งปืนคกเอาไว้อยู่ที่นี่ ลูอิสได้แนะนำว่าหากพวกเรานั้นเดินต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงสะพาน เราจะสามารถมองเห็นทางรถไฟเพื่อที่จะใช้ออกจากเมืองได้ แล้วก็เส้นทางและสิ่งต่างๆที่ทั้งสี่คนได้เดินผ่านมานั้นมีแต่ความเละเทะ เมืองนี้ก็คงจะโดนเหล่าผู้ติดเชื้อบุกมา และไม่สามารถต้านผู้ติดเชื้อเอาไว้อยู่ แล้วแตกพ่ายไป
He's gonna have to use that tongue to choke my forty.
Charger! Don't shoot that car! Weapons here! Smoker! We can take the bridge across the river.
จากเบาะแสที่ทั้งสี่คนนั้นได้มา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาถึงที่สะพานกันแล้ว ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นด่านป้อมปราการอีกด่านหนึ่ง ซึ่งเหล่าทหารได้ปิดตายสะพานแห่งนี้เอาไว้ และได้ทำการตั้งเป็นป้อมปราการ เพื่อกันไม่ให้เหล่าผู้ติดเชื้อข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งได้ มีทั้งร่องรอยการต่อสู้ มีกระสุนปืนและก็ปืนพก ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเคยมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้น และเหล่าทหารก็ได้ต่อสู้กับเหล่าผู้ติดเชื้อจนถึงหยดสุดท้าย แต่ถ้าทั้งสี่คนต้องการที่จะออกจากเมืองนี้แล้วไปต่อ ก็จะต้องได้ทำลายสิ่งที่ขวางสะพานนี้เอาไว้
Look!
Here they come! Zoe! Let's pretend they're all helicopter pilots!
Zombie, Francis! He was a zombie!
หลังจากที่ทั้งสี่คนได้ทำลายสะพานด้วยปืนพกและเสียงจากปืนพกที่ดังมาก ทำให้เหล่าผู้ติดเชื้อวิ่งเข้ามาที่ต้นตอของเสียงเป็นจำนวนมาก ทำให้เหล่าผู้รอดชีวิตต้องได้จำใจต่อสู้กับเหล่าผู้ติดเชื้อในระหว่างที่กำลังทำลายสะพาน
Look out! Charger! Watch out!
Hunter!
Everybody across the bridge!
Hunter! Behind you! Weapons here.
I definitely hear a boomer.
ทั้งสี่คนต้องต้านกับเหล่าผู้ติดเชื้อนั้นอยู่นาน และดูเหมือนสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายลงไปได้ เหล่าผู้รอดชีวิตได้ออกเดินทางต่อไป และข้ามสะพานมา ทุกคนจะได้พบเจอกับป้ายที่จะมุ่งหน้าไปที่ริเวอร์ไซด์ และดูเหมือนว่าทั้งสี่คนจะได้พบเจอกับห้องนิรภัยเพื่อเอาไว้พักผ่อนแล้ว ทั้งสี่คนนั้นได้พักผ่อนและได้เตรียมตัวเพื่อที่จะได้เดินทางต่อไป ผู้รอดชีวิตนั้นได้พบว่าห้องนิรภัยแห่งนี้มีข้อความเขียนเอาไว้เยอะทีเดียว มีเบาะแสสำคัญมากมาย และมีข้อความที่เหล่าผู้รอดชีวิตคนก่อนหน้าเขียนทิ้งเอาไว้เยอะเหลือเกิน เบาะแสที่สำคัญก็มีอย่างเช่นคำแนะนำจากซีด้าเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ มีข้อความที่สลักทิ้งตัวใหญ่ๆบอกไว้ว่าซีด้านั้นล่มจมไปแล้ว และมีเบาะแสที่เกี่ยวกับจุดอพยพที่ต่างๆอยู่ในเมือง โรงพยาบาลเมอร์ซี่ที่เราผ่านมา แฟร์ฟิลด์อารีนา และโบเดนไฮสคูลได้แตกพ่ายกันไปหมดแล้ว แต่จากเบาะแสดูเหมือนว่าโบสถ์หลังแรกในริเวอร์ไซด์จะยังปลอดภัยอยู่ แล้วดูเหมือนว่าจะมีผู้รอดชีวิตบางส่วนมุ่งหน้าไปที่นั่น หรือว่าเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกเขาไปแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีเบาะแสจากเหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้านี้ได้เขียนทิ้งเอาไว้ว่ายังมีกองทหารอยู่ในริเวอร์ไซด์และยังมีเหล่าผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่รอจะอพยพไปด้วยรถบรรทุก หลังจากที่ทั้งสี่คนได้รวบรวมเบาะแสและได้ตัดสินใจได้ว่าทุกคนควรมุ่งหน้าไปหาเหล่าผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่มีรถบรรทุกอยู่แล้วและออกไปจากที่นี่ด้วยกันน่าจะเป็นการดีที่สุด
Reloading! There's a smoker around here.
Jockey!
Charger!
Fire in the hole!
Hear that? That's a witch.
Lights out.
The witch.
Oh no!
I smell a smoke.
Over that truck!
Pills here!
Through the truck yard! He's dead.
Nice.
Thanks for saving the planet, recyclers. Reloading!
เหล่าผู้รอดชีวิตทั้งสี่คนก็พบเจอกับสถานที่ที่เอาไว้เป็นจุดนัดพบและอพยพกันออกไปจากเมืองนี้ แต่ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้มันดูเหมือนจะเงียบและมืดไปหน่อย ทั้งสี่คนได้เจอกับรถบรรทุกที่เหมือนกับรถ
Hey, there's weapons over here.
ที่เขียนเอาไว้ในข้างกำแพงก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันคล้ายรถตู้ซะมากกว่า และที่สำคัญไม่พบสัญญาณของเหล่าผู้รอดชีวิตอยู่ในแถวนี้เลย จากการสำรวจรอบๆ พบร่องรอยของการต่อสู้ และดูเหมือนจะมีแนวป้องกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทุกๆคนได้ตั้งด่านป้องกันเหล่าผู้ติดเชื้อพร้อมกับซ่อมรถตู้ที่จะใช้อพยพออกไปด้วย สภาพของตัวรถคาดว่าน่าจะซ่อมเสร็จแล้ว
Just take a second.
แต่ว่ายังไม่สามารถเอาลงมาที่พื้นได้ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟฟ้านั้นดับอยู่ ซึ่งแสงสว่างนั้นก็ไม่มี และผู้รอดชีวิตทุกคนนั้นได้เข้าต่อสู้กับเหล่าผู้ติดเชื้อจนถึงหยดสุดท้าย สิ่งที่ทั้งสี่คนนั้นต้องทำไม่ใช่การยืนไว้อาลัย แต่เป็นการทำสิ่งที่เหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้านั้นได้ทิ้งเอาไว้ให้สำเร็จ ก็คือการทำให้เครื่องปั่นไฟนั้นทำงาน เพื่อที่จะเอารถลงมา แล้วพากันออกไปจากที่นี่ หลังจากที่ทั้งสี่คนได้ทำให้เครื่องปั่นไฟนั้นกลับมาใช้งานได้ปกติ และเครื่องที่ดึงรถลงมาทำให้ทั่วทั้งบริเวณนั้นมีเสียงดังก้องเต็มไปหมด ทำให้เหล่าผู้ติดเชื้อที่บริเวณนั้นพากันเข้ามาตามที่มาของเสียง เหล่าผู้รอดชีวิตต้องทำในสิ่งที่เหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้านั้นได้ทำเอาไว้ ก็คือการตั้งรับเพื่อรอจนกว่ารถจะลงมาถึงพื้น เหล่าผู้รอดชีวิตจำเป็นต้องใช้บังเกอร์ที่ผู้รอดชีวิตก่อนหน้านี้ได้ทิ้งเอาไว้ มาใช้ป้องกันเพื่อไม่ให้เหล่าผู้ติดเชื้อเข้ามาในที่แห่งนี้ได้ ในระหว่างที่รถนั้นกำลังเคลื่อนตัวลงมา และทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จเพื่อไม่ให้เหมือนกับเหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้านี้
Fire in the hole!
Whoa, whoa! Don't shoot, it's me!
Watch out!
Smoker!
Watch out!
Reloading!
Reloading!
Come on, Lift!
Reloading! Incoming! Spitter!
Over!
Nice shot.
ในระหว่างการต่อสู้ตั้งรับกับเหล่าผู้ติดเชื้อเพื่อรอรถลงมา เครื่องปั่นไฟนั้นเกิดอาการดับอยู่เป็นช่วงๆ ทำให้การรอรถลงมานั้นต้องชะงักกันไปอีก ทั้งสี่คนนั้นต้องได้กลับไปทำให้เครื่องปั่นไฟนั้นกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ว่าก็ต้องแลกกับการรับมือกับเหล่าผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น
Reloading!
Yeah!
Behind you!
Watch your ass!
Tank!
หลังจากที่ทั้งสี่คนนั้นได้ตั้งรับกับเหล่าผู้ติดเชื้ออยู่นาน ตัวรถนั้นก็ลงมาที่พื้นพร้อมออกเดินทางได้ ทั้งสี่คนนั้นได้รีบวิ่งเข้าไปที่รถตู้คันนั้น และสตาร์ทรถออกไปจากที่แห่งนี้ และดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสี่คนนั้นจะทำได้ ถึงแม้ว่าเหล่าผู้รอดชีวิตก่อนหน้านี้จะไม่มีใครรอดกลับมา แต่สิ่งที่พวกเขานั้นได้ทำไว้นั้นทำให้เหล่าผู้รอดชีวิตกลุ่มนี้สามารถออกจากเมืองนี้ได้อย่างปลอดภัย และเป้าหมายปลายทางของพวกเขาดูเหมือนว่าจะเป็นที่ Riverside ที่ยังปลอดภัย เพื่อที่จะเอาชีวิตรอด พวกเขานั้นจะได้พบเจอกับสิ่งไหน จะมีผู้รอดชีวิตคนอื่นหลงเหลืออยู่หรือไม่ โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป และนี่ก็คือเนื้อเรื่อง Left four Dead ในด่าน Crash Course เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ว่าต้องปรับเปลี่ยนตรงไหน สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนวันนี้ผมคงต้องติดตามเหล่าผู้รอดชีวิตไปก่อน แล้วพบกับช่อง PRESSSTART ได้ใหม่ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ